ผู้ใดสานหมวกแต่ก่อน
จากบ้าน
นี่เนี่ยนี่เฮือนเพิ่นอยู่นี่
นี่นะนี่นะ
เจ้าบ่เซาเอสล่ะ
อย่าแล้วไม่ได้เห็นได้เลยนี่
อ๋อจำค่อยได้บ่
จำยังจำจำเงิน
จำนะได้เลย
ฮะ
จำจัง
จำเงินได้นะ
จำค่อยได้บ่
ได้ได้นะ
ฮะ
ก็มาจำมาได้เลยลูกเอ้ย
เอาค่อยมาซื้อหมวกน้ำเจ้าอยู่นี่เด้
เออจำชื่อมันค่อยเนาะ
เออ
เออ
มันจำบ่ได้เพิ่นขายหลายใบเนาะ
เออ
เซาเฮ็ดเลยติ
ยังทันได้เฮ็ดมัน
เออ
จังสันเฮ็ดได้นี่
กอกหลาย
อ๋อมันกรอบยามนี่หา
อืมมันก็
ยามฝนออกจากเฮ็ดอ๋อโอ้
นั่นแหละ
เพิ่นเฮียนอยู่มสยมราชบ่
นั่นแหละ
บาดเพื่อสิออกไปฮอดป้าซื้อหยังเจ้า
ชื่อน้อยมานี่
ฮะ
น้อยมานี่
น้องมณี
น้อย
น้อยมณีป้าทางนี้แบบมีแต่คนซื้อมวนซื้อลิ้นเหรอน้อยมณีฮะ
อ๋อซื้อดินซื้อน้องอันนี้ซื้อไปโรงเรียนละน้อยมานี่
ซื้อลิ้นซื้อน้อย
น้อง
น้องอ๋อหาเงินใช้
หาอยู่ลาวเด้หาอยู่ฝั่งไทยเด้ได้เงินบาทเด้
เออ มันได้เงินบาทเนาะเดี๋ยวจะสิเอาขนม
เออเอาคุณจำมาลูกหลานนะวะ
เอาขนม ผู้เฒ่าบอกกินเหรอ
เขากินแล้วกันเขาไทย
อ่าน
โอ้ย
<laughs> เอาขนมให้ลูกหลาน
เออเข้าให้คักเลยเข้าใจลูกเออเข้าใจเข้าใจ
ขอบใจลูกเด้อขอบใจเด้อขอบใจ
เท่าเลยให้กินอ่ะ
เออเข้าให้คักแล
ผู้เฒ่าแห้งกินเหรอ้
ว
น้อยเขาหูไปจัง
เอา
โอ้ยขอบใจหลายๆนบจะลูกนบ
อันน้อยๆนี่นบเป็นบ่ทุบเป็นบ่
แห่งย่านทั้ง
จะลูก นบคนซะนบคนซะ
ว้าย
บายบายไปอ่ะนี่
แห่งย่านทั้ง
ใจ
เอาสามหนึ่งสบายดีทุกคนเมื่อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนาลาดควายนะครับบรรยากาศหน้าแล้งนะแต่ว่าเขียวชอุ่มเนี่ยเบิ่งเป็ดเพิ่นมีน้ำทางนี้มีชลประทานเนาะทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วนี่สูงกว่าเก่าแต่ว่าหินนะเป็นหินก้อนใหญ่ทุกคนหินก้อนใหญ่แล้วก็เอาดินมาใส่อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาแซงนะครับอ๋อเขียวไปเลยบ้านๆนี่เขาเจ้าเฮ็ดนาได้สองรอบนี่แล้วแถวนี้นะคือเฮือนซานเขาเจ้าเนี่ยสิสูงนะครับเฮือนสูงทุกคนมีร้านค้าโอ้ผู้สาวอาบน้ำเพิ่นอาบน้ำแล้วที่สำคัญนะหมู่บ้านนี่ฮะคืออยู่เป็นดอนทุกคนสี่ดอนห้าดอนอ่ะคือเนี่ยเห็นไหมห่างกันเนี่ยแต่ว่าอันเขาเจ้าต้องเอ็ดหัวดีๆเลยเพราะว่าระวังงัวระวังแบะอืมสบายดีเบเอ็ดยังไงนะ
อีโอ้ยหยิบกระเป๋าลูกเอ้ย
อยู่กระเป๋า อ๋อเอาบ้านบ้านเจ้าก็มีโรงเรียนปะ
โรงเรียน
เออ
เรียนอยู่ภาคทองภาคพูน
โรงเรียนบ้านหยังบ้านนาลาดควาย
บ้านนาละควาย
แต่ว่าอยู่ฟากพุ้นอ๋อฝั่งนี้บ่มีบัดไปเฮียนเด็กน้อยก็ขี่อ้อมสะพานอ้อมขัวพุ้นนะ
อืมแค่ขึ้นท้องครัวพ่อจะลงลูกครัวจะพุ่นแหละ
อ๋อ จักดอนบ้านเจ้าห้าหรือหกบ่ฮู้
โรงเรียนนะนะจากบ้านน่ะ
บ้านนี่บ้านนี่มีจักดอนมีจัก
บ้านที่
สี่ดอนทางนั้นอีกดอนหนึ่งเป็นห้า
ทางนั้นดอนนึงทางนั้นดอนนึง
อ๋อ
มีดอนนึงดอน
ห้าดอนแล้วแต่ละดอนมีชื่อบ่หรือว่าเอิ้นคือเดียวเบิด
ดอน เอิ้นรวมแหละนาควาย
นาลาดควายอ่าโดยโดยขอบใจเด้อ
เออโดยโดย
เออบรรยากาศดีเนาะเพิ่นนั่งกัน นั่งยิบอันยิบกระเป๋าทุกคน ป่านี่เพิ่นสิเป็นหยัง <laughs> เพิ่นต่อยบักมีไปกินส้มบ่ อ่า มันฮ้อนนะทุกคน เพิ่นกะนี่แหละนั่งเล่นอยู่ใน ใต้เหือนเด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนก็เล่นอยู่นี่เลยหมูน้อยบ่ได้ แต่ว่าเข้างามขนาดนะและแถวนี้นะ บอกว่ายามใดเขาเจ้าเอ็ดเข้านี่คือท่อกันเบิดทุกคน เข้างามงามแหงแบบเบิ่งแม่ ถ้าบ้านเฮานี่ยังมีบ่อนงามบ่อนบ่งามนะโอ้มีฮอตห่านเนี่ยอยู่ทางไหนป่ะ ห่านมาลงกินหอย อันนี้น่าจะเป็นไอ้ บ่อน บ่อนประชาสัมพันธ์นะ เออประชาคมหมู่บ้านแบบ แบบแถวบ้านเฮาก็สิเอิ้นแบบนี้เนาะ อืมอันนี้อีกดอนหนึ่งทุกคน นี่แหละเป็นบ้านที่ ถือว่ามาที่ไหนแล้วก็ประทับใจตลอดนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นดอนเป็นเกาะนะครับ นี่ นี่เขาเจ้าก็อยู่กันแบบนี้ กินข้าว สบายดี กินข้าวบ่ เออ นี่ทุกคน อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ สบายดีเบะ
สบายดี
พากันเฮ็ดหยัง
สบายดี
ช่วงจะแดดในช่วงนี้นะ
อ๋อ ผู้ใดสานหมวกแต่ก่อน
จากบ้านอันนี้
นี่นี่นี่เฮือนเพิ่นอยู่นี่
นี่นะนี่นะ
เจ้าบ่ เซาเฮ็ดล่ะ
อย่าแล้วไม่ได้เฮ็ดอะไรนี่
อ๋อ จำค่อยได้บ่
จำยังจำจำเงิน
จำ
ฮะ
จำสั่ง
จำเงินได้นะ
จำค่อยได้บ่ ฮะ
ก็ไปจำมันได้เลยลูกเอ้ย
เอาค่อยมาซื้อหมวกน้ำเจ้าอยู่นี่เด้
เออจำชื่นข่อยเนาะ
เออ
เออ
มันจำบ่ได้เพิ่นขายหลายใบเนาะ
เออ
เซาเฮ็ดเลยติ
ยังทันได้เฮ็ดมัน
เออ
ยังจะได้เฮ็ดได้นี่
กอกหลาย
อ๋อมันกรอบยามนี่หา
อืมนั่นก็
ยามฝนออกจากเฮ็ดออก
อืม
อ๋อ
แม่นแหละ
ป่าเอ็นหยังสาน่ะ
จะคอยสาดคอย
สารฟอย อ๋อเลิกฟอยแล้วแล้วเป็นจังได
ผู้ใด
เป็นจังได
ผู้ใดผู้ตรงหน้าผู้
ปัดเฮือนเลยลูกเอ้ย
ไปเบิ่งแม่ละหอยบ้านตรงหน้า
อ๋อ ปัดเฮือนบ่ได้ปัดขี้เหงื่อนี่
บ้านเฮือน
ปัดถึงเฮือน
บ่ได้ปัดขี้เหงื่อ
อ๋อ เอาหยังมาเฮ็ดมันหญ้าบ่
เอา
แคม
แคน
เข้ม
อ๋อ
เนี่ยอยู่ฝั่งไทยแคมอ่ะ
นี่ สุด สุดเฮือนพอดีแต่ก่อนเอามาซื้อ
ตัดปล่อยอย่างนี้
อืมแบบนี้นะข่อยล่ะ
เห็นเพิ่นสาน สานหมวก นี่ผู้เฒ่าอยู่เฮือนเนาะวัยรุ่นผู้หนุ่มผู้สาวไปใช้เบิด
บ่มี
บ่มีหรอ
รับจ้างมาแล้ว
ฮะ
รับจ้างมาแล้ว
เขาไปหาเงิน
ไปรับจ้างไส
รับจ้างคนแล้ว
อยู่
ไทย
เมืองใต้อยู่ทางไทย
ฝั่งไทยเบิด อยู่นี่หาเดสามีผู้บ่าวผู้สาวปะ
บ่มี
บ่มีไปแล้ว
บ่มีเลยมีแต่
มีเท่าเนี่ย
มีแต่คน
มีแต่ผู้เฒ่าเบิดแล้วก็มีคนมีลูกมีเมียเบิดบ่
มีมั้ย
อันนั้นเดสา
มีหมด
มีมั้ยนะ
ผู้ใดนะ
ไหน
อยู่เทิงเฮือน
เอ๊ะ
ลานลานลาว
ลามตัวนี้
หาหลานเพื่อนนี่ก็มีครอบครัวแล้ว
ยัง
ยัง
หานก็มีผู้
ยังเฮียนอยู่นั่นเลย
กับผู้สาวตัวน่ะก็
เออนักเรียนอยู่
อ๋อมอใด
เจ็ด
มเจ็ดอ๋อ โอ้ สาวมเจ็ดพุ่นนะ เพื่อนหามีผู้บ่าวแล้ว
โอ้ผู้บ่าวใช่เลยลูกเอ้ย
นั่นแหละ
อ๋อ
จะก็มีไป
เอิ้นมาเบิ่งหน้าหน่อยนะ
เออ นั่ง อะไรเนี่ยลูกแม่เราจะอะไรนั่งน่ะ
<laughs>
เนี่ย
อะไรเบิ่นก่อนใช่
เพิ่นเพิ่นอายเพิ่นอายเพิ่นอาย สายอ๋อเพิ่นสารแล้วเป็นแบบนี้ อ๋อ ป้าอันนี้อันนี้ค่าบ่ ค้าบ่
อันนี้นะบาย
หวายอ๋อเพิ่นเอาหวาย หวายเฮ็ดแล้วก็อันนี้อันนี้เอิ้นหยังแคน
แคม
เคนเคน
แคม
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 หัวบเข็น
บัดอันนี้ผัดเอาเอาพลาสติกบ่เอาเป็นเส้น
เอาเส้นชักอันนี้เลยค่ะ
เส้นทัก
อืม
ชักพอ
บ่ได้บ่ได้เอส วายคือแต่ก่อน
มันบ่มีวาย
เออนั่นบ่มี
อ๋อ
แล้วเอาเอานั่นก็ได้
ไว้แล้วก็เอานั่นจับ
อันนี้เลยเนาะเขาเจ้าไปสานกระต้า
นี่แหละกระชานี่แหละ
กระต้าอย่างนั้นเนาะ
ฉันนี่นะ
มันหมดวายแล้วเอาตัวนั้น
อืม โดยโดยโดย
ชัก
ป่าเพิ่นก็มานั่งลมกันเนาะฮ้อนเฮ้ย
เออฮอดกัน
นี่วิถีชีวิต
เดี๋ยวนี้กูมือละเอ้ย
ผู้เฒ่า
มือละนอน
เมื่อยละนอน บ่เมื่อยเด้สะ
มือละนอน
บ่เมื่อยละย่างเลาะ
บ่มือแล้วก็นั่งสมกอยู่ในนี่แหละ
ย่างซุมื้อ ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
<laughs> เออถ่ายแล้วล่ะ
ใช่ตายนะ
โอ้สติตายถ่ายไอ้แง่ดิก็บับ
อ่า
ดึงสมัยเด็ก
ไปเนี่ย
อ่า
กัน ไอ้มาพี่ถ่ายรูป เฮ้ยว่าอะไรถ่ายรูปไปเลย
นั่นน่ะ
มาพี่เออเออ
สาวมเจ็ดอ่ะนะคือตัวน้อยแท้
โอ
ตัวน้อย
แม่นเหรอ
้มีคนนายกัน
แล้ว
มเจ็ดเหรอเจ้าฮะ ปาด
คนน้อยนะ
ตายหูแล้วนะ
น้อยแนวนายคนนาย
หลานเหลือผู้เดียว
ลูกผู้เดียว
อ๋อ นอกนั้นเขามีครอบครัวปะเหรอเบิ่งกล้องเนี่ยอายุเนี่ยหนึ่งสองสาม เพื่อนเฮียนอยู่มสยมราชบ่
แม่
ได้แหละ
ปาดเพื่อจะออกไปฮอด ป้าชื่อหยังเจ้า
ชื่อน้อยมณี
ฮะ
น้อยมณี
น้องมณี
น้อย
น้อยมณีป้าทางนี้เหรอมีแต่คนชื่อมวนชื่อลิ่นเหรอน้อยมณีฮะ
อ๋อชื่อลินชื่อน้องอันนี้ชื่อไปโรงเรียนละน้อยมณี
ชื่อลิ่นชื่อน้อย
น้อง
น้องอ๋อ <laughs> นี่น้อยนะบทอยู่แถวนี้ส่วนมากฮะมีแต่ผู้ที่เรียนหนังสือครับผู้เฒ่าเนาะกับเด็กน้อยผู้ผู้วัยรุ่นผู้มีเหื่อมีแฮงเราไปหาเงิน
อืม
เออ
มาใช้
หาเงินใช้
หาอยู่ลาวเด้หาอยู่ภาคไทยเด้ได้เงินบาทเด้
เออ มันได้เงินบาทเนาะเงินที่สิเอาขนม
เออเอาขนมมาลูกหลานนะวะ
เอาขนม ผู้เฒ่าบอกกินเหรอ
เขากินแล้วกันเขาให้
อ่าน เอาขนมให้ลูกหลานนะบัดนี้
เอ
เออเข้าให้คักเลยเข้าใจลูกเออเข้าใจเข้าใจ
อขอบใจเด้อขอบใจเด้อขอบใจขอบใจ
เท่าเลยให้กินน่ะ
ผู้เฒ่าให้กินเหรอ
ลาว
น้อยเขาบูจัง
เอา
โอ้ยขอบใจหลายๆนบจะลูกนบ
อันน้อยๆนี่นบเป็นบ่ทุบเป็นบ่
แห่งย่านทั้ง
จะลูก นบคนซะนบคนซะ
ว้าย
บายบายไปอ่ะนี่
แห่งย่านทั้ง
เอาสามหนึ่งเอาอันนี้เจ้าก็อยู่กับหลานสองคน
เออเออเออ
ผัวไว้ได้สะ
เอาเจ้านึงนะพอเจ้าได้นึงนะ
เอออ๋อนี่ก็อยู่สามคนแล้วจ้ะอ๋ออันไหนเพื่อนมาใหม่เหรออันนี้ขนมเอามาใหม่เพื่อนอาบน้ำมาใหม่ๆ
นั่งกับเพื่อนอาบนี่นานให้ไปที่มาก่อน
อ่า ทุกคนเอามาเบิ่งบรรยากาศบ้านนาลาดควายมาหลายรอบแล้วแต่มาหลายรอบกัน
หลายรอบแล้ว บัดบัดมาคือหน้าแล้วทำอย่างแล้วลงหามูแล้วเนี่ยมูชื่อแล้วจำได้เด้
อ๋อบ่จื้ออะไรติ มารอบใดก็บ่เคยแล้งเนาะบ้านนี่เนาะเขียวตลอดเลย
เขียวตลอดเลย
บรรยากาศดีแฮง
แม่ยังอยู่เผื่อใบป้อน
เออแล้วมันมันบ่มีภูเขาใกล้ๆเด้ถ้ามีภูเขานี่เขาเจ้าก็เอาปูนเอาหยังกับฝุ่นเนาะแถวนี้มันบ่มีเนาะมันเลยบรรยากาศดีนี่ทุกคนพามาเบิ่งบ้าน
ไม่เลยจอยโดนอะไรเต้านี่กัน
นา ลาดควายเนาะผู้เฒ่าเพิ่นก็มานั่ง
ทันระเบิด
ลมกันคุยกันยามกลางเว้นนะครับน้องๆเบิดบ้านนี่เนี่ยมีเรียนจักคนหมอ
นักเรียนบ่
เออหลายบ่ออกไปเรียนทางนอกค่ะ
เขาออกโรงเรียนหมดแล้ว
เหลือเจ้าผู้เดียว
แม่น
เบิดบ้านเนี่ยสี่ห้าดอนนี่นะ
แม่นแม่น
ปาดมีผู้เรียนผู้เดียวอีกนอกนั้นเอาออกเรียนแล้วไปเอ็ดเวียกเบิดเลยมเจ็ดก็สิจบเลยตัวนี้แม่นหรอพฤษภานี่หรอพฤษภาหรือเมษา
อ่าพฤษพฤษภา
อ๋อหลังสงกรานต์เออหลังสงกรานต์ไปเพิ่นก็สิจบแหละสิไปไสป่ะนี่
น่าจะไปเฮ็ดเวียก
ย่าไปเฮ็ดเวียกแล้วอันนี้ก็สิไปเฮ็ดเวียกคือเดียวทุกคนวันนี้มาป้าเบิดบ้านแล้วมาเจอผู้เดียวที่เรียนหนังสือ <laughs> แล้วก็เจอผู้สาวผู้เดียวเอาเอาคนอื่นคนอื่นผัดบ่มีคือเล่าเนาะถึกบ่อนนี่หลีนี่แหละทุกคนพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อนะครับพามาเบิ่งประมาณนี้นะครับสำหรับที่นี้ไปแล้วสวัสดีครับเมื่อไปกันเด้อวันนี้ไม่เท่าเด้อเอออยู่ดีมีแฮงปีหน้ามาให้มันได้เห็นกันมาเบิ่งเพิ่นผู้ใดหาหอยพุ่นเนาะเดือนได้นี่สี่เดือนห้าเดือนห้าเดือนหกพุ่นเนาะทางนี้ก็หาหอยขายบ่
ข้าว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 ผัดของจมูก
อ๋ออันนี้มาเอาพี่อ๋อเอื้อยเพิ่น
เจ้าเจ้าเจ้าข้าวมาเจ้าเจ้า
ฮะ
เองไอ้เอาจุละเอาดี
เอาเด้อ ทูบเป็นบ่นี่ปอใด
ถูกเลย
ใจ
ปอได
พอได้
ปอได มอบ่มอนึงอ๋อไปเฮียนทางนอก อ๋ออันนี้ไปเฮียนทางนอก <laughs> เดี๋ยวเดินทางต่อทุกคนโอเค เราคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วนี่ ไปกันเด้อ ตัดเลย